ตอนนี้ตีสี่สี่สิบเอ็ดเรามาถึงสนามบินแล้วแล้วเรากำลังเช็คอิน นี่เจ็ดโมงยี่สิบแปดเดี๋ยวเราจะไปคุนหมิงนะคะ ไปขึ้นเครื่อง ตอนนี้เราขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวไปเจอที่คุนหมิง และแล้วเราก็มาถึงสนามบินคุนหมิงเดี๋ยวเรานั่งรถบัสไปต่อกันพอเราได้ตั๋วเราก็มาขึ้นรถเดี๋ยวเราเอากระเป๋าไว้ก่อนนะ กระเป๋าไว้เอา นี่เราถึงสถานีรถไฟแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกัน อ่ะแต่ว่าตั๋วเราซื้อมาแล้วนะเราซื้อออนไลน์มามันก็จะง่ายกว่าพอมาถึงปุ๊บเราก็ขึ้นรถไฟเลย อันไหนอะสถานีรถไฟคือตรงไหนคิดว่าน่าจะอันอ๋ออันนู้นสถานีรถไฟอันนี้คือเหมือนร้านอาหาร ตะกี้นะพอเราลงรถอันนั้นใช่ปะเราก็ต้องเดินย้อนกลับไปทางนู้นไปไปทางหน้าถนนทางที่เราเข้ามาเพื่อไป เอาตั๋วสรุปที่รถจอดตะกี้คือเราต้องเดินออกมาอีกเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟอันนี้คือเมือง คุนหมิง นี่คือที่ซื้อตั๋วรถไฟ สถานีรถไฟแม่งก็ต้องสแกนกระเป๋านะจ๊ะเออสแกนก่อน พอเราเดินทะลุสถานไอ้ที่ตรวจมาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันที่แบบสถานีรถไฟความเร็วสูงของเขาแบบอลังการมากไอ้สีฟ้าๆนี่คือดูตารางว่ารถไฟอ่ะจะออกตอนไหนแล้วเดี๋ยวเราต้องไปออกตั๋วตรงนู้นแล้วก็ขึ้นรถไฟเลยใครที่จองออนไลน์นะมาเอาตั๋วตรงนี้ มันจะเขียนว่า ticket แล้วเราก็ไปเอากัน เอากระเป๋ากองไว้อย่างนี้เราไปเอาตั๋วแค่หนึ่งคนเอาพาสปอร์ตด้วย อันนี้คือตั๋วที่จะขึ้นรถไฟไปไปรีบไป คือเราต้องออกจากที่ซื้อตั๋วแล้วเราก็ต้องวิ่งมาอีกที่หนึ่งเพื่อจะเข้าตรงนี้ตอนนี้บ่ายสองยี่สิบเราต้องขึ้นรถไฟบ่ายสองสี่สิบห้า
ช่วยผมหน่อย
ใจใจใจ ตามชื่อด้วยตามชื่อเหรอเราได้ตั๋วกับรถไฟมาเราต้องดูให้ตรงกับพาสปอร์ตด้วยนะฟ้าฟ้าเข้ากันไป ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนี่ก็ต้องช่องนี้เท่านั้น ช่องอื่นไม่ได้อีก ดูนะว่าเราอยู่ตรงไหนเราดูตรงนี้แล้วเราก็ดูตรงนั้น ให้มันตรง ดีแล้วเราก็ดูช่องอย่างนี้ เจ็ดนี่หกนี่อะไรเงี้ยเราก็ไปตามนั้น ไป นี่ใบนี้คือจะมีตู้ว่าเรานั่งตรงไหนเราจะจากคุนหมิงไปลี่เจียงนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไม่ทันละ สแกนเสร็จแล้วเราก็ต้องลงมานี้ รถไฟอยู่ตรงนู้น เฮ้ย รถไฟตู้นอนที่เราจะนั่งกลับ แต่ตอนนี้เรานั่งรถไฟความเร็วสูงไปลี่เจียงก่อนหาหา น่าจะตรงนี้ นี่วิธีดูดูตรงนี้ศูนย์สี่คือตู้แล้วก็สิบสาม เอ คือที่นั่งดูเลขตรงนี้ตู้ที่เท่าไหร่ขึ้นขึ้นมีที่เก็บกระเป๋ากระเป๋าก็ใหญ่ใหญ่
全设施，不要随意触碰，以免影响列车运行安全。祝您。还有云南特色小吃焖肉米线，
เดี๋ยวไปเราไปดูที่ลี่เจียง ความเร็วร้อยสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเออจริงด้วย
每份二十五元，欢迎大。
ขี่ออกมาหน่อยเจอภูเขาแล้ว เยอะอะไรนะทุกคน เห็นภูเขาหิมะอะไร มาถึงแล้วเย็นเหมือนกันนะอากาศเย็นอะเราต้องนั่งรถต่อไปอีกสิบนาทีไปไหนไปไหนไปโรงแรมมั้งปะวะ อันนี้สถานีรถไฟที่ลี่เจียงนะเออเราจองโรงแรมไว้แล้วเขาจะมีรถโรงแรมมารับ นี่คือโรงแรมเรา โอ้โรงแรมอะไรวะ นี่โอ้ยังสวยเลยสรุปอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โรงแรมต้องเดินเข้ามาซอยนี้ <laughs> เออ อ๋อเดินเข้ามาซอยนี้
หลอกหลอกเขาหลอก
หลอกหลอก โอ้นี่คือโรงแรม โรงแรมชื่อเนี้ย ดูดิตอนกลางคืนอ่ะโคตรสวยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ นมนมจี้ปะ
นี่คือซาลาเปาหรือเปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวมันคือซาลาเปา
ใช่ไหมนี่ก็กินนี่
นี่แหละ
ลองลอง โอ้ร้อน
เสี่ยวปา เสี่ยวเปาต้องเป็นน้ำน้ำอันนี้มันเป็นแป้งแห้งๆน่าจะเป็นซาลาเปา อ่าโทษโทษ
นั่งเลยอร่อยเลย
เหนื่อย โอ้เปิด
อืม อืมอร่อยเลย
เราต้องกิน
อาปาก้าเนื้อรักเหมือนหมาตัวใหญ่เลยเช้าวันที่สองในจีนลี่เจียงเดี๋ยววันนี้เราจะไปแชงกรีล่า บรรยากาศ เยอะมาก คนเริ่มมาทัวร์แล้ว นี่คือโรงแรมของเราที่เรานอน เออเดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเราจะไปไหนบ้างพอเราเดินออกมาจากโรงแรมอันนี้คือรถ อันนี้คือรถที่เราจะไปแชงกรีล่าวันนี้เรื่องอาหารเช้า ตกลงกันด้วยว่าจะยังไง ขอขึ้นรถ ขี่มาสักพักเขาก็จะจอดแล้วให้เรามากินอะไร เนี่ยมีขายผลไม้ขายอะไรอะ
给你那里去宽松。
ฮะ อะไรวะ
ตุบปับตุบปับ
ฮะ
ตุบปับ
นี่นี่เป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้ อืม อืม
ลากไง
นี่มาล่ามาล่าดีนะเรามาเร็วอะถ้าเรามาช้ากว่านี้นะ ดูรถทัวร์ อันนี้มันบ้านเขาเป็นไงแม่ ขอลองชิมหน่อยเอาเลย
เหมือนเหมือนเหมือนกินให้พลังงาน
เออพี่เบให้ได้ได้แค่นี้แหละ
เยอะแยะ
หวาน อืมก็เป็นมันเลยอ่ะ พอเรากินเสร็จเราก็ขึ้นรถต่อไปแชงกรีล่านะ นั่งรถต่อกินอิ่มแล้วเดี๋ยวรอดู ลงจากรถแวะพักจุดที่สองจะมีหินอย่างนี้ มีอย่างนี้ให้ถ่ายรูป มีร้านอาหาร นะคะวิววิว ครับ เขาบอกว่าใบไม้กำลังจะเปลี่ยน อันนี้จุดพักจุดที่สองเดี๋ยวทีนี้วิ่งยาวไปแล้วแชงกรีล่าไม่จอดเลยจ้ะจุดสองแล้ว
จุดแรกที่ไปฉี่
ไปต่อ
วิ่งหนีคนจีนครับ
เออ
คนจีนลง
ถึงแล้ว เมืองเก่า แชงกรีล่า ถึงแล้วเมืองเก่าแชงกรีล่า เดี๋ยวเราต้องเอากระเป๋าไปโรงแรมนี่ นั่นไง
ไอ้นี่ยาติงยาติง
เตรียมเอากระเป๋าแถวนี้จะเป็นย่านเมืองเก่าแชงกรีล่ามีของกิน เนี่ยนะ มีแบบว่าของขายอันนี้มันเรามาถึงประมาณเที่ยงอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ ย่านเมืองเก่า ไปเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะ อันนี้ มันผัดพริกไก่
ไอ้เป็นกระดูกผมยังไม่ค่อยชอบเลย
อืม
ยี่สิบห้าบาทเนี่ยนะ
ไม่รู้อ่ะ ยี่สิบห้าหยวน ลองชิมนะ
นี่สไปซ์เนี่ยเราไม่ได้ซื้อนะ เข้ามามั่ว
แล้วแต่คนชอบอะ เนื้อเนื้อเนื้อ
ชื่อเหนียวโลฟัน
เหนียวโลฟัน
อันนี้เนื้อเว้ยอันนี้ไก่ดูสีดิ
โลฟันต้องแกะนี่ก่อนเลย
ซุปเหรอซุปโอ้โห
ไม่มีถ้วยเหรอ
ไข่น้ำไข่น้ำ อะไร
อะไร ไม่มีถ้วยเหรอ
ช้อนเนี่ยช้อนช้อน
ไม่ไอ้มันเอาข้าวมาให้แม่ละ
ผัก
ผักผัก
ไม่เอาเรากินเนื้อ
ผัดผักที่ไหนผัดเนื้อ
ผัดเนื้อ
ไอ้ดูดิ
แต่ผักเยอะชิบหาย
ไม่มี
ผัดกระเทียม
พอกินข้าวเสร็จเราต้องไปโรงแรมนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปยังไง อันนี้โรงแรมเรา นี่มีสองเตียงครับ อ่า มีสามเตียง ว้าว เดี๋ยวเรานั่งรถแท็กซี่ไปวัดอะไรนะ
ไปวัดเซาหลิน
วัดเส้าหลินไม่ใช่วัดอะไรวัดทรงเส้าหลินอ่ะวัดอะไรนะ ทรงซ่าหลินเออไป หารถกันนะ แท็กซี่ที่นี่มันจะสิบหยวนทั้งนั้นเลยว่ะเจ็ดจุดแปดหยวนมันก็เอาสิบหยวนสิบหยวน แล้วเขาให้นั่งสี่ดูแล้วนั่งกันมาห้าจ้ะ มันขอเก็บเพิ่มคนนี่นี่วัดอยู่นี่ นี่นะคะวัด ทางเดินเข้า อันนี้เราต้องซื้อตั๋วกันป่ะพี่ เราต้องซื้อตั๋ว ที่นี่มันจะเป็นรูทแบบวนอะวนวงกลมแล้วก็ออกมาเจอที่เดิมตรงนี้ใครอยากมาเดินด้วยลองมาดูนะ เหนื่อยดี เพราะว่าอากาศมันเย็นมากมันเลยเดินหน่อยหนึ่งแล้วเหนื่อย เดี๋ยวไปต่อนะ เรากลับแล้วก็ต้องมีตั๋วแล้วเราจะไปส่งที่เดิม ปิดจบเทป แล้วกินข้าวแล้วเนี่ย
มีไหมพี่เจน
เราจะกินหม้อไฟอย่างนี้ ร้านเป็นอย่างนี้ฮะ ข้างบนอีกเหรอ ข้างล่างอันนี้อันนี้อันนี้เบียร์จีนเบียร์จีนเนี่ยเนี่ยดูรูปโอ้โหแค่รูปก็ขลังแล้วครับ
ว่านฝินฟองอ่ะ ลุย
ในกระดาษอย่างนี้เลยเว้ย บาบ หมูหมู
อืมไม่ว่า
จิ้มอันนี้แล้วก็จิ้มอันนี้ใช่ปะ พริกพริก
มันเดือดวะ ทำไมน้ำมันล้นวะ
อืม
น้ำมันล้นอ่ะ
เผ็ด เหมือนหม่าล่าบ้านเราเลย อร่อย
ไม่สุก
นี่เช้าวันที่สามกินอันนี้เทม นี่ข้าวเช้า ข้าวผัดไข่ ใส่อะไรวะกุนเชียงเหรอ แฮมแฮมนี่เราซื้ออันนี้ที่โรงแรมเลยนะออกซิเจนกระป๋องที่นี่ค่ะยี่สิบหยวน เดี๋ยวเราอันนี้รถที่เราจะไปอะไรวะหลีหวาวี่หวาอะไรหวาหวาก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> นี่นี่นี่แล้วคันหนึ่งเขาให้นั่งสี่คน คันละสี่คนสี่คน ถึงแล้ว เราถึงโรงแรมประมาณหกโมงครึ่ง โรงแรมนี้ ไปดูกันของ ได้อยู่ชั้นแหละ อุ้ย ได้ชั้นแหละเขาบอกเขาบอกหมาล่าร้านนี้เด็ดด้วย เออ เขาให้เลือกเลยเว้ยจะเอาอะไรแล้วใส่ถาด นี่นี่อันนี้ของเราของเรา
สงสัยก็ต้องตัวหนึ่งแล้วแม่
ไม้เท่าไหร่วะเนี่ย
ตัวหนึ่งหนูว่าหมด
นี่หมาล่า
เหลือไว้ให้มันไม่เป็นไรหรอก
อร่อยปะหมาล่า
อร่อยอร่อย
เป็นไงบ้างแม่
รสชาติเหมือนมาล่าเมืองไทยอ่ะที่นี่อร่อยแซ่บกว่า
เอ๊ะ
หลอกอีกแล้วหลอกคนดู
โอ้ต้มต้ม
น่าร้อนมาก
ผัด
เหนียวเลย
อืม
เหนียวเลย
ข้าวผัด
แม่เจอกาแฟไปสิบแปดแม่ไม่พอใจเลย
สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ตีห้าสิบสองยังไม่มีใครตื่นเลย เดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติย่างติง เราต้องนั่งรถบัสไป ตอนนี้เราอยู่เมืองยี่หวา ต้องนั่งรถบัสไปตรงอุทยานแห่งชาติย่างติงนะ เดี๋ยวดูกันวันนี้จะเป็นยังไง ไป เดี๋ยวจะมาลองทำอันนี้ค่ะ ข้าววิทยาศาสตร์เขาเรียกอย่างนี้ ข้าวที่มันร้อนในตัว ลองดิ ตีห้าออกเดินทางละ
เราก็จะเจอ snow ทั้งวันครับ
ไปขึ้น
ไม่โชคร้ายจนเกินไป
ย่างติง
ใช่ครับ เราก็จะเจอ snow
ไปนั่งรถบัสกัน
ทั้งวันเลย แต่ถ้าเกิดเรา
เรามาถึงละไอ้ตึกตึกเนี้ยคือที่เรารอรถบัส เรามาถึงกลุ่มแรกนะ แล้วเราจะพยายามมาถึงที่นั่นเป็นคนแรกเว้ย เหนื่อย อันนี้คือทางเดินไปซื้อตั๋วนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าย่างติงเซ็นเตอร์เว้ย ฝนตกด้วย นี่ ซื้อตั๋วในนี้ฮะ อย่างเงี้ยนะ คนจีนจะกดซื้อตั๋วได้แค่นั้น และตรงนี้คือที่ฝากกระเป๋า อันนี้บริเวณที่นั่งรอ อันนู้นซื้อตั๋วตรงนู้น แต่เขายังไม่เปิดเลย หกโมงครึ่งขายตั๋ว เพิ่งมา ต้องใช้พาสปอร์ตอะ
ใช่ครับ คนไทยซื้อพัสแล้วก็บัตรเนี่ยใช้ได้สามวันนะ
อืม บัตรอะไรนั่นนะ
บัตรเนี่ยใช้ได้สามวัน ก็คือเราขึ้นลงมาพรุ่งนี้เราขึ้นก็ต้องก็ต้องเก็บบัตรไว้ใช้บัตรเดิมได้
อืม จ่ายตังค์แล้วก็ได้ตั๋วโอ้โห โคตรยาว
โอเค
อืม ตั๋ว ตั๋ว ถ้าไม่มีเข้าไม่ได้แล้วนะ ปะก่อนขึ้นรถบัสเราต้องเอาตั๋วเสียบกับพาสปอร์ตแบบนี้นะ มันต้องตรวจพาสปอร์ตก่อนขึ้นด้วย ไปกัน พอซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราเดินกลับมาทางไอ้ธงเยอะๆทางเดิม แล้วมาขึ้นสะพานไม้อันนี้เพื่อไปรอรถ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบสามเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป อุทยานแห่งชาติย่างติง เราจะไปทะเลสาบไข่มุกกับทะเลสาบห้าสี ตอนนี้หิมะตกนะฮะ จะ บรรยากาศแบบว่าคือดีอะหิมะตกเดินท่ามกลางหิมะแต่หิมะที่เนี่ยมันเป็นเหมือนฝนเว้ยแล้วมันก็เป็นเกล็ดเหมือนเวลาเรากินน้ำแข็งใสอะหนาวไหมฮะหนาวไหมฮะ
ไม่หนาวเลยฮะสบายมาก หนาวมากหนาวมาก
ไหนควันออกปากควันออกปาก
หนาวนี้ที่เธอลืม สบายมาก
อะไร อ่ะ หิมะตกเว้ย
ผีมาตก
ไปต้องขึ้นรถบัสต่อไปนะจากโรงแรมจุดที่สองแล้วแล้ว เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเริ่มเดินแล้วหิมะตกโคตรหนักเลย แล้วพาทุกคนไปดูทะเลสาบ ที่นี่ทางเดินนะมันจะเดินง่ายอ่ะเขาจะทำทางไว้ให้หมดแล้วเนี่ยเราก็เดินตามทางไปเลยทางที่เราเดินไปเราก็จะเห็นหิมะอย่างเงี้ย แล้วหิมะมันคุมหมดแล้วอ่ะ มันจะมีอะไรเนี่ย เหมือนที่ขายคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ นี้ที่ รถจอด ห้องน้ำช้อปปิ้งทางที่เราจะไปก็คือทะเลสาบห้าสี Five Color Lake ก็ไปทางนี้ อันนี้ทะเลสาบห้าสี เพราะว่ามันมีแสง กระทบมันเลยไม่เป็นห้าสีโอเคไปต่อ เฮ้ย อ่ะลืมบอก อุทยานอ่ะปิดห้าโมงเย็นนะพอประมาณสักสามโมงเย็นอย่างเงี้ยจะไม่มีใครเดินสวนกับเราแหละสังเกตดูเนาะอ่ะดู คนจะเดินกลับอย่างเดียว พอเดินขึ้นมาถึงมันจะมีร้านกาแฟอย่างนี้ เราต้องเดินไปทางนู้น ที่เป็นตึกอย่างนั้นอะ เพื่อ ไปขึ้นรถ มาเร็ว ไป เหนื่อย ถึงแล้ว ในที่สุด ถึงห้าโมงสิบ ยี่ พอเราจะออกเราก็ต้องเอาตั๋วฮะถ้าไม่มีตั๋วเสียตังค์ห้าสิบหยวนเออ เป็นไงบ้างคะ ถ้าใครอยากมา
เปิดได้เปิดได้ กดกด
ไปแล้วบ๊ายบาย เออออกแล้ว ไอสนามบินคุนหมิง สนามบินคุนหมิง กลับบ้านแล้วจบคลิปทริปจีนวันนี้ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย